สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับพวกเราสองคนอย่างเช่นเคยนะครับผมแดนนะครับเป็นวิศวกร R&D และอยู่กับ
เบลค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายค่ะวันนี้มีตัว product ใหม่มาแนะนำนะคะเป็นประตูม้วนประตูวัสดุอลูซิงค์ลายไม้นะคะแตกต่างจากเดิมก็คือ ทั่วไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของสี standard สีเทาสีครีมสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานแต่วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือตัวอลูซิงค์ลายไม้เบื้องต้นเนี่ยมี3สีให้เลือกหลักๆก็คือ เป็นสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม แล้วรองลงมาจะเป็นในส่วนของ สีน้ำตาลกลาง เบื้องต้นเนี่ยจะมี3ลายไม้3สีประมาณนี้ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากลายไม้นะคะจะมีสีอื่นเป็นสีขาว off-white เป็นสีเทาเป็นสีครีมประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตัวเบื้องต้นเนี่ยตัวเสารางของเราจะเป็นเสารางอลูมิเนียมความหนาของเสารางเนี่ยความลึกของเสารางอยู่ประมาณ10 เซนค่ะน้องแดนคะตัวอลูซิงค์เนี่ยสามารถทำเป็นระบบอะไรได้บ้างคะ
ครับตัวอลูซิงค์นะครับก็สามารถที่จะทำได้ทั้งระบบมือดึงนะครับแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ค่ะน้องแดนคะประตูอลูซิงค์ของเราเนี่ยเหมาะสมกับหน้างานประเภทไหนคะ
ตัวอลูซิงค์นะครับก็จะเหมาะสมเกี่ยวกับพวกหน้างานเกี่ยวกับบ้านนะครับคอนโด หรือว่า อาจจะเป็นห้างที่เป็นการ built-in ที่สวยงามนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับตัว สถานที่นั้นๆนะครับ
แล้วตัวความหนาของตัวใบอลูซิงค์ค่ะน้องแดนอยู่ที่ความหนาประมาณกี่มิลคะ
ครับตัวใบอลูซิงค์นะครับก็เป็นวัสดุของอลูซิงค์นะครับความหนาประมาณ 0.5 มิลนะครับแล้วก็หน้ากว้างของตัวใบนะครับจะอยู่ที่72เซนติเมตรนะครับ
โอเคแล้วถ้าสมมติว่าพี่จะทำสีเดียวเลยทั้งหมดเนี่ยค่ะน้องแดนสามารถทำได้ไหมเช่นสีครีมทั้งหมดเลยได้ไหมคะ
ทำได้ครับก็เราสามารถเลือกอาจจะสลับเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่เอามาให้ดูแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นทั้งบานเลยสีเดียวกันก็ทำได้เช่นกันนะครับ
ทำได้เหมือนกันเนาะค่ะ โอเคค่ะน้องแดน
ครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจตัว product ใหม่ของเรานะครับ Aluzinc นะครับที่เป็นลายที่มีหลากหลายมากๆนะครับก็สามารถติดต่อมาที่พวกเรานะครับ DSC พวกเราทุกคนนะครับพร้อมให้บริการสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ